ปัจจัยที่เราต้องนำไปใช้อย่างอื่นเงี้ยเลี้ยงครอบครัวหรือว่าภาระอื่นๆวันเนี้ยพระเครื่องหลวงปู่ช่วยได้จริงหรือเปล่าลุ้นหนึ่งเนี่ยนะครับพี่ชำนาญเนี่ย
ครับ
อ่ะซื้อมาลุ้นเท่าไหร่
อ่าในราคาจองสามร้อยห้าสิบบาทครับ
สามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
แล้ววันเนี้ยพี่ชำนาญมาขายผมเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นบาทครับหนึ่งหมื่นบาทครับ เป็นเนื้อเงิน
ช่างกล้องนะครับ
ลงยาม่วงนะครับฤาษีลงยาชวดี
อ่ะ
สร้างสิบเหรียญครับ องค์นี้
เลข
number สามครับ
ทองเนี่ยผมตีนะ ประมาณหกพันพระก็ประมาณสี่พัน
ครับ
ฮะ
วันนี้มีเรื่องขัดสนนะครับ พระหลวงปู่ช่วยเราได้ครับ
อ่ะสวัสดีนะครับ FC 28 Amulet Channel นะครับนะก็วันนี้มาทำคอนเทนต์นะครับที่คลอง 8 นั่นเองนะครับนะระหว่างรอพี่ชำนาญนะครับ ก็มีได้เสียกันไปแล้วชุดหนึ่งใช่ไหมป๋า
ใช่
ว้าวว้าวว้าวนะนี่เสมา 65 ราชาแห่งเหรียญนั่นเองนะครับนะปะทะกันไปหนึ่งชุดแล้วนะครับ รออีกหนึ่งชุดคือรอของพี่ชำนาญนั่นเองนะครับ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีอัดรายการที่ร้านด้วยนะครับนะก็อ่าระหว่างรอพี่ชำนาญนะครับ นี่ความหิวโหยก็มาเยือนนั่นเองนะครับ
จัดก่อนเลยครับ
จัดก่อน อ่ะป๋าก่อนเราจะไปเจอพี่ชำนาญเสมาห้ามีอะไรครับ
วันนี้ก็มีประสบการณ์เยอะนะ มีประสบการณ์เกิดขึ้นทุกวันนะตอนนี้คนก็หลังบ้านมานะ ถามถามก็ถูกใจก็ปิดกันไปลุยกันไป
แบ่งปันกันไป
ครับผม แบ่งปันกันไป
นะ บอกว่าพีนี้พิธีเนี้ยใหญ่มาก
สุดยอดใหญ่ใหญ่มากๆวิธีนี้
ใหญ่มากนะ
ครับ
ไม่มีใครเก็บรูปตอนที่เขาแย่งพยัญกันนะป๋านะโอ้โห
โอ้โหผมยังแย่งผมไม่ทันยังยืนงงเลย
อันเนี้ยคนจัดพยัญนะครับ กับพี่ชำนาญนะครับ
จับพยานยังไม่ได้สักสักแผ่นเลย
แล้วก็แช่ว่านด้วย แช่ว่านในช่อง
ใช่
YouTube เนี่ย ผม
เรียงเองกับมือยังไม่ได้เลยไม่ทัน
บอกตรงนะ สามพันห้าสามพันห้าคนซื้อ
สามพันห้า
อ่ะกระซิบกันเบาๆนะ
ใช่
แช่ว่านนะ ธรรมดานะสามพันห้า
สามพันห้าเก็บได้รีบเก็บตอนนี้ราคายังจับต้องได้
ใช่ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง 28 a m l e t Channel ด้วยนะครับนะ กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับป่าเอ็นเป็นพีอยู่ ผมเห็นอยู่
ครับ
นะนะครับ ไปติดตามกันนะครับนะ ไป <coughs> ช่วยกันแชร์ ช่วยกันเอ่อรับชมกด
ช่วยกันแชร์ช่วยกันเผยแผ่บารมีหลวงปู่ให้คนภายนอกได้รับรู้
เอ่อใช่ ใช่ครับ สคริปต์นี้นะครับ ถึงหนึ่งแสนวิวนี่นะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆให้นะ ถ้าคลิปนี้ลงไปนะหนึ่งแสนวิวนะครับ เดี๋ยวผมมีกิจกรรมดีๆให้นะครับสำหรับเอ่อ FC
แจกแจกหนักแจกแต่เมีย
ใช่แล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับอ่า
ครับผม
เดี๋ยวไปรอเจอพี่ชำนาญต่อนะครับอ่ะวันนี้เรามาพบกับพี่ชำนาญนะครับนะพี่ชำนาญนะครับ มีพระเครื่องหลวงปู่แผ้วเนี่ยเยอะไหม
อ๋อมีพอได้ไว้บูชา
พอได้บูชา
ครับผม
วันเนี้ย รู้สึกยังไงที่ว่าพระเครื่องหลวงพ่อแผ้วเนี่ย เวลาที่เราต้องการปัจจัยที่เราต้องนำไปใช้อย่างอื่นอย่างเงี้ยเลี้ยงครอบครัวหรือว่าภาระอื่นๆเนี่ย วันเนี้ยพระเครื่องหลวงปู่เนี่ยช่วยได้จริงหรือเปล่า
ครับช่วยได้จริงนะครับ เพราะว่าเอ่อในยามที่เราขัดสน
อ่า
อ่าแบบจำเป็นต้องใช้เอ่อรายจ่ายอื่นๆพระเครื่องหลวงปู่ สามารถช่วยใช่ครับ
สามารถแลกเปลี่ยนเงินเป็นเป็นเงินสดได้นะครับถึงเป็นพระใหม่นะ
ใช่ครับ สามารถ ใช่ใช่ถึงจะเป็นพระใหม่นะครับ แต่ว่า
ทีเนี้ย อันนี้ผมถือเงินเตรียมจะซื้อขายกับ <coughs> พี่ชำนาญเดี๋ยวจะได้รู้ราคากันเลยนะให้พี่ชำนาญพูดต่อนะครับ
ครับ ครับอ่าวันนี้ผมได้นำเอ่อเสมา
อ่า
ลุ้นเนื้อเป็นเนื้อเงินครับอ่ารายการลุ้นลงยาพิเศษ
ครับ
สร้างสิบองค์มาเอ่อให้บอสเสก
ได้ครับ อันนี้คือตกลงซื้อขายกันใน
ครับ
Facebook เป็นที่ร้อย แล้วก็นัดมามาซื้อขายนะครับนะ
ครับ
อันนี้ไม่มีกล้องนะครับส่องด้วยตาเปล่านะครับ เจ๊ยังไม่มีนะแต่อนาคตเราไม่รู้
ครับ ครับ
อ่ะฮะลุ้นหนึ่งเนี่ยนะครับพี่ชำนาญเนี่ย
ครับ
อ่ะฮะซื้อมาลุ้นเท่าไหร่
อ่าในราคาจองสามร้อยห้าสิบบาทครับ
สามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
แล้ววันเนี้ยพี่ชำนาญมาขายผมเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นบาทครับหนึ่งหมื่นบาทครับ
อ่ะมาชมเลยให้
ครับ เป็นเนื้อเงิน
ช่างกล้องนะครับ
ลงยาม่วงนะครับฤาษีลงยาชวดี
อ่ะ
สร้างสิบเหรียญครับ องค์นี้ number สามครับ
ทองเนี่ยผมตีนะ ประมาณหกพันพระก็ประมาณสี่พัน
ครับ
ฮะ
วันนี้มีเรื่องขัดสนนะครับ พระหลวงปู่ช่วยเราได้ครับ
ช่วยได้จริง พระติดรางวัลเนี่ยจะมีมักจะมีคำถามที่ว่าขายได้จริงเหรอ ให้พี่ชำนาญพูดหน่อย
บัตรนี้นะครับเป็นพระติดรางวัล เป็นเนื้อนวะหน้ากากทองคำนะครับ ติดรางวัลที่หนึ่งที่งานประกวดที่อ่านครปฐม
อ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ บัตรนี้การันตีเลยครับว่า
แชมป์เปิดแชมป์
เป็นพระแท้เป็นแชมป์สามารถช่วยเราได้เหมือนกันครับ ในยามที่เราขัดสน
แต่เจ้าของเขาไม่ขาย มาแชมป์นั่นเองนะครับนะพระสวยแชมป์ขายได้อยู่แล้วนะครับพระติดรางวัลติดใบประกาศนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ขายได้นะครับ ทั้งทั้งที่เป็นพระใหม่นะครับ
ใช่ครับ
แต่ถูกบรรจุในงานประกวดของสมาคมไปที่เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับ ครับ
ยกระดับมาตรฐานพระเครื่องหลวงปู่แผ้วไปอีกหนึ่งระดับ
ครับ เป็นเอ่อสมาคมที่รับรองเป็นที่ยอมรับของผู้คนทั่วไปครับ
ในวงการพระเครื่อง ต้อง confirm นะครับว่าพระติดรางวัลซื้อขายได้จริงนะครับ
ได้จริงครับ ได้จริงครับ
นะ
แต่องค์นี้ยังไม่เปิด
นะองค์นี้ยังไม่เปิดอ่าถ้า
ของห่วงครับของห่วง
อยากจะจีบก็ไปที่ Facebook
อ่าชำนาญปานชะอุ่มนะครับอ่า
อ่านี่นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง.